จะทำอย่างไรล่ะนะคะเราก็มาฟังกับศิษย์เอกของท่านอาจารย์พอดีไม่ดีคะนะคะเรียกได้ว่านะคะเอาสิ่งที่ท่านอาจารย์พอนะคะมาถ่ายทอดนะคะแล้วก็เอาไปลงมือทำนะคะเรียนรู้กับคนสำเร็จนะคะแล้วก็เอาไปลงมือทำแบบคนสำเร็จค่ะแล้ววันนี้ค่ะท่านได้ผลลัพธ์นะคะเป็นยอดขายนะเรียกได้ว่าเกือบพันล้านนะคะใช้เวลาเพียงแค่3ปีเท่านั้นเองนะคะ กับอดีตลูกจ้างค่าแรงตลาดไทยนะ300 บาทนะวันนี้พลิกชีวิตนะคะมาไกลเหลือเกินนะคะถ้าพวกเราพร้อมแล้วนะคะส่งหัวใจรัวๆนะคะเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับนะคะความรู้ดีๆนะคะการแบ่งปันดีๆจากท่านอาจารย์ป๊อปอายุน้อยร้อยล้านค่ะส่งหัวใจรัวๆนะคะต้อนรับท่านอาจารย์ป๊อปอายุน้อยร้อยล้านหัสยานนท์เอกชิษณุพงศ์ค่ะ
โอเคนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้เจอกับตัวพ่อในวงการออนไลน์อย่างท่านอาจารย์พอไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับแบ่งปันในเรื่องของปัจจัยเพิ่มเติมที่ทำให้ The iCon นะครับสามารถนะครับถ่ายทอดเรื่องของการทำออนไลน์นะครับ แล้วก็แบ่งปันให้กับคนไทยเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย รวมไปถึงคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำข้าราชการพนักงานออฟฟิศพี่ๆที่เกษียณอายุแล้วนะครับ หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการทั้งหลายทำไมคนหลากหลายถึงสามารถประสบความสำเร็จจากการค้าขายออนไลน์ได้ โดยที่คนส่วนใหญ่ คิดว่าการค้าขายออนไลน์เหมาะกับคนอายุน้อยๆ เหมาะกับเด็กรุ่นใหม่เท่านั้น แต่วันนี้ The iCon คือที่ที่มีองค์ประกอบทั้งหมดครบถ้วน ดังนั้นนะครับหนึ่งองค์ประกอบสำคัญเลยที่ทำให้คนธรรมดา สามารถสร้างผลลัพธ์หรือมียอดขายจากการทำออนไลน์ได้ก็คงหนีไม่พ้นกับคำว่าเครื่องมือครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามง่ายๆเลยที่ผมอยากถามทุกคนก็คือเมื่อเราคิดจะมาขายของออนไลน์ ใครรู้ตัวบ้าง ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เก่ง ขายไม่เป็น ไม่มีเวลาขายและไม่รู้จะขายใคร ช่วยพิมพ์คำว่าเขาให้อาจารย์หน่อยครับ พูดไม่เก่งเลยค่ะอาจารย์ ขายก็ไม่เป็นค่ะ ไม่มีเวลาขายด้วยแถมไม่รู้จะขายใครอีกต่างหากโอ้โหชัดเจนเลย นี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันนี้นะครับ เรารู้ตัวว่าเราไม่เป็น เรารู้ตัวว่าเราไม่เก่ง เราไม่สามารถใช้ตัวเราเป็นปัจจัยหลัก ในการทำให้เรามีผลลัพธ์ได้ แต่หนึ่งสิ่งเลยที่มันจะช่วยเรา มันก็คือเครื่องมือนั่นเอง The iCon จึงทำเครื่องมือที่เรียกว่า Icon 2 ขึ้นมาครับ เพื่อเอามาเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคน The iCon คิดค้นเครื่องมือในเรื่องของการช่วยขายอย่างเครื่องมือที่เรียกว่าเว็บไซต์ sales page ในการมาเป็นหน้าร้าน ช่วยขายช่วยให้ข้อมูลให้กับลูกค้าแทนเราโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งพูดเอง อธิบายเอง แต่เพียงแค่เราส่งลิงก์ให้กับลูกค้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ลูกค้าสามารถอ่านเอง สั่งซื้อสินค้าโดยตรง โดยที่ลูกค้าซื้อสินค้าผ่านเว็บเรา เราเป็นคนได้กำไรจากส่วนต่างทันทีนะครับ หรืออย่างเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการขายของออนไลน์ในยุคนี้ที่เราไม่ต้องไปนั่งสต็อกของเอง แพ็คของเองหรือส่งของเองแต่ The iCon ทำระบบ back office ควบคู่กับระบบ dropship เพื่อทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขอเพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวคุณสามารถขายออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาและเนื้อหาสำคัญที่ทำให้คนธรรมดาสามารถค้าขายออนไลน์ได้โดยที่ต่อให้คุณจะเพิ่งคิดอยากจะมาขายของออนไลน์วันนี้ต่อให้คุณจะเพิ่งเริ่มต้นจากศูนย์คุณไม่ต้องเดินทางไปประชุมครับคุณไม่ต้องไปสัมมนาไม่ต้องทิ้งลูกทิ้งสามีเพื่อไปเรียนรู้อีกต่อไปแต่วันนี้คุณจะสามารถเรียนรู้ออนไลน์ที่บ้านอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องนอนคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ออนไลน์ทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นนะครับเครื่องมือทั้งหมดนี้ครับมันจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อทำให้ทุกคนนะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญและประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและเท่านั้นไม่พอนะครับท่านยังลงทุนในเรื่องของการสร้างโรงเรียนสอน นะครับเพื่อทำให้ทุกๆคนได้มาเริ่มต้นทำออนไลน์แบบถูกต้องตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยมาเรียนรู้แบบจับมือทำตั้งแต่หลักสูตรอนุบาลออนไลน์ไปจนถึงหลักสูตรระดับมหาลัยออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินครับ ในการไปเรียนรู้นะครับข้างนอกแต่เราจะสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ ได้ตลอดโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเสียเงินใดๆทั้งสิ้นแต่สามารถไปลงทะเบียนกับทางครูพี่เลี้ยงแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ในโรงเรียนสอนแห่งนี้ได้นะครับดังนั้นนี่เลยอีกหนึ่งปัจจัยที่ The iCon ให้ความสำคัญกับทุกๆคนที่มาเริ่มต้นจากศูนย์คุณจะต้องมีพื้นฐาน ในการทำออนไลน์แบบถูกต้องและลงมือทำแบบถูกวิธีคุณถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากเครื่องมือแล้ว The iCon ยังมอบอาจารย์ให้กับทุกๆคนด้วยโดยที่วันนี้ The iCon มีความเชื่อเรื่องของการที่เรานะครับไปนั่งขายของออนไลน์ด้วยตัวคนเดียวไปนั่งลองถูกลองผิดด้วยตัวเองโอกาสในการลองผิดมากกว่าลองถูกอยู่แล้วโอกาสในการเจ๊งมากกว่าการที่เราไปนั่งนะครับทำแบบด้วยตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ The iCon เนี่ยนะครับเขาคิดค้นขึ้นนะก็เขามีหลักสูตรในเรื่องของการทำออนไลน์ในรูปแบบของการทำแบบ Live Need Code ครับที่วันนี้ทุกๆคนจะต้องมีอาจารย์ในการเรียนรู้ต้องมีอาจารย์ในการสอนมีอาจารย์ในการส่งต่อเลยทำให้ต่อให้คุณจะไม่เก่งแค่ไหน ต่อให้คุณจะไม่มีพื้นฐานอย่างไรแต่เมื่อคุณมีอาจารย์คุณสามารถเรียนรู้แล้วลงมือทำแบบถูกวิธีได้มันก็เลยทำให้คุณมีผลลัพธ์ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้นะครับก็เหลือเพียงแค่ว่าเราคิดว่า The iCon มันเหมาะกับเราไหม เราคิดว่าออนไลน์เป็นโอกาสที่เราจะมาเริ่มต้นหรือเปล่าถ้าวันนี้เราคิดว่าออนไลน์ในอนาคตมันจะโตแล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะมาเริ่มต้นทำออนไลน์กับ The iCon The iCon เขาก็เปิดรับครับทุกๆคนที่จะเข้ามาค้าขายออนไลน์ด้วยกันขอเพียงแค่เราไม่ยึดติดนะครับในการที่เราจะต้องไปนั่งทำแบรนด์เองลงทุนเองทำการตลาดเองหรือแบกรับความเสี่ยงเองแต่การที่เรามาเริ่มต้นจากการมาเป็น partner นะครับหรือมาขายของออนไลน์กับ The iCon ด้วยกันโดยที่วันนี้ The iCon เขาเปิดรับนะครับคนไทยทุกๆคนเลยรวมไปถึงคนต่างประเทศสามารถมาค้าขายออนไลน์ด้วยกันโดยที่เราสามารถเลือกเปิดหน้าร้านแบบใดก็ได้ทั้งหมด3แบบด้วยกันโดยที่ข้อดีของการขายของออนไลน์ที่ The iCon ก็คือเราจะใช้งบประมาณนะครับในการลงทุนเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ทุกๆคนครับพิมพ์มาให้ผมหน่อยครับว่าลงทุนครั้งเดียว พิมพ์คำนี้มาให้ผมหน่อยนะลงทุนครั้งเดียวนะแปลว่าอะไรแปลว่าปกติเนี่ยการขายของออนไลน์ทั่วๆไปพี่ๆทุกคนจะต้องลงทุนแล้วลงทุนอีกนะครับลงทุนซ้ำลงทุนซ้อนนะซื้อมาขายหมดสต็อกใหม่ ซื้อมาขายหมดสต็อกใหม่ ซื้อมาขายหมดสต็อกใหม่จนเขาชอบมีคำพูดหนึ่งครับเขาบอกว่าการทำธุรกิจมันก็เหมือนกับการที่เราขี่หลังเสือเพราะว่าขึ้นแล้วลงยากแต่วันนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็การค้าขายออนไลน์ในปัจจุบันคุณไม่ต้องไปนั่งปวดหัวคุณไม่ต้องไปนั่งนะครับแบกรับความเสี่ยงแบบนั้นแต่คุณสามารถที่จะไปเปิดหน้าร้านแล้วก็มาขายสินค้าบนโลกออนไลน์ด้วยกันโดยที่คุณเลือกเปิดหน้าร้านแบบใดก็ตามที่คุณชอบโดยที่วันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะขายออนไลน์แต่เรามีงบไม่เยอะคุณไปเริ่มต้นจากการเปิดร้านแบบขายปลีกก่อนโดยที่คุณไปเลือกเปิดบิลสินค้าตัวใดก็ได้แล้วแต่คุณชอบนะเปิดบิลเพียงแค่10ชิ้นเท่านั้นแต่คุณจะสามารถขายสินค้าได้ทุกตัวนะเช่นคุณชอบกาแฟเปิดบิลกาแฟ10ชิ้นใช้งบประมาณ 2,000 กว่าบาทคุณจะขายคอลลาเจนก็ได้คุณจะขายดีท็อกก็ได้คุณจะขาย IC ขาย DNAC ขายวิตซีคุณสามารถขายสินค้าได้ทุกตัวเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งนะครับซื้อสินค้าอื่นๆมาเพิ่มเติมแล้วคุณยังจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆทั้งเครื่องมือในการช่วยขายฟรีทั้งรูปภาพคอนเทนต์ในการเอาไปทำโฆษณาทั้งเรื่องของการเรียนรู้ ในหลักสูตรของการขายปลีกทั้งหมดนี้เรามีให้จากการเปิดบิลเพียงแค่ครั้งเดียวโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดร้านขายปลีกนะครับแต่สำหรับใครที่คิดว่าเราอาจจะเป็นคนนึงไม่ได้ชอบแค่การขายปลีกเราเป็นคนนึงที่อยากจะเปิดร้านขายส่ง นะครับเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำกำไรในระยะยาวที่มากกว่าผมก็จะแนะนำให้เราขยับงบประมาณขึ้นมาครับจากการเปิดบิล10ชิ้นกลายเป็นการเปิดร้านแบบ100ชิ้นโดยที่ใช้งบประมาณจากหลักพันเป็นหลักหมื่นครับซึ่งข้อดีของการเปิดร้านขายส่งคือเราจะไม่ได้แค่ขายคนเดียว แต่เราจะสามารถมีตัวแทนมียี่ปัวมีซาปัวนะครับที่มาค้าขายออนไลน์ไปกับเราได้ด้วยซึ่งข้อดีของการเปิดร้านขายส่งก็คือในระยะยาวครับเราจะไม่ได้กำไรแค่เหมือนคนเปิดร้านขายปลีกที่ไปนั่งขายเองแต่เราจะได้กำไรที่มากกว่าจากการเปิดร้านขายส่งนะครับที่เราจะได้จากกำไรจากวอลุ่มยอดขายที่เกิดขึ้นจากตัวแทนทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกันง่ายๆใครที่มีงบผมจะแนะนำให้เราเปิดร้านขายส่งนะครับได้กำไรที่เยอะกว่าคุ้มกว่าในระยะยาวนะครับแล้วก็เรื่องของวิธีการขายสินค้าที่คนเปิดร้านขายส่งไม่จำเป็นต้องไปนั่งขายสินค้าทีละชิ้นแต่เราสามารถกระจายสินค้าในรูปแบบของการขายส่งให้กับตัวแทนรายย่อยทีละ10ชิ้นได้และสิ่งสำคัญที่ทำให้การเปิดร้านขายส่งมันคุ้มค่ามันคือวิธีการในการทำการตลาดครับที่วันนี้เนี่ยพวกเราไม่ต้องไปนั่งนะครับขายนะครับญาติขายเพื่อนขายคนรู้จักแต่ข้อดีของการขายส่งก็คือเราจะมาทำการตลาดเชิงรุกในรูปแบบของการยิงแอดโฆษณาและการทำเพจครับซึ่งตรงนี้จะเป็นเคล็ดลับสำคัญที่เราสอนให้กับผู้ประกอบการทุกคนในการเริ่มต้นเพื่อให้เขาได้กลายมาเป็นมืออาชีพบนโลกออนไลน์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ทำยังไงนะครับก็ไปเลือกเปิดร้านขายส่งนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเรียนข้างนอกได้รับเคล็ดลับเทคนิคความรู้เราจะส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่นให้กับทุกคนแล้วก็มาเริ่มต้นได้นั่นเองนะครับและสำหรับสุดท้ายเลยใครที่มีงบประมาณ นะครับแล้วก็เป็นคนเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบเป็นคนเล่นใหญ่ทำจริงนะครับผมจะแนะนำการเปิดร้านแบบสุดท้ายครับที่เรียกว่าการเปิดร้านเป็น dealer รายใหญ่นะครับซึ่งการเปิดร้านเป็น dealer รายใหญ่ เหมาะกับคนที่มีงบแล้วก็เหมาะกับคนที่คิดจะทำการตลาดออนไลน์ระยะยาวเป็นคนไม่ทำเล่นนะแต่ทำจริงเพราะว่าการเปิดร้านเป็น dealer เนี่ยนะครับเราจะใช้งบประมาณที่สูงที่สุดในการลงทุนนะครับซึ่งก็ใช้งบประมาณเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยสำหรับการเปิดสินค้าเป็นคอลลาเจนนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยข้อดีของการเปิดร้านเป็น dealer คือเราจะได้กำไรนะครับที่มากกว่าจากการซื้อสินค้าในราคา rate dealer ที่ได้ต้นทุนสินค้าที่ต่ำกว่าคนที่เปิดร้านขายส่งซึ่งได้กำไรมากกว่าเยอะพอสมควรนะแล้วก็ยังได้ในเรื่องของเนื้อหาคอร์สเรียน VIP Private Coaching ที่เราจะเรียนออนไลน์เฉพาะเนื้อหาของ dealer เนี่ยมูลค่า 150,000 บาทตลอดชีวิตที่ไลฟ์ เพิ่มนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของเว็บไซต์เครื่องมือต่างๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ทำให้คนที่เปิดร้านเป็น dealer คุ้มค่าที่สุดมันคือเรื่องของการกระจายสินค้าครับที่คนที่เปิดร้านเป็น dealer เนี่ย ไม่ต้องไปนั่งขายสินค้าแบบขายปลีก ไม่ต้องไปนั่งขายสินค้าให้กับตัวแทนรายย่อยแต่เราจะสามารถขายสินค้าให้กับตัวแทนขายส่ง นะครับ ทีละ100ชิ้นได้เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้คนที่เปิดร้านเป็น dealer อาจจะเห็นว่าเขาลงทุนเยอะแต่สุดท้ายการกระจายสินค้าเขาสามารถขายหมดได้เร็วขึ้นเพราะไม่ว่าจะมียี่ปั๊วหรือตัวแทนคนไหนที่อยากจะเปิดร้านขายส่ง100ชิ้นเขาไม่สามารถไปซื้อสินค้ากับดีไอคอนได้แต่เขาจะมาซื้อกับเราที่เป็นอะไรครับ ที่เป็นนะครับ dealer รายใหญ่นะหรือเป็นตัวแทนรายใหญ่เราสามารถกระจายสินค้าได้อันนี้คือสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับจากการเปิดร้านแบบ dealer แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ทำให้คุ้มค่าที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในเดือนนี้ครับที่ดีไอคอนมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครก็ตามที่เปิดร้านนะครับเป็น dealer คอลลาเจนคุณจะได้รับสิทธิ์กำไรส่วนแบ่งจากยอดขายที่เกิดขึ้นนะครับของบริษัททั้งหมดตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมไปจนถึงวัน ที่31ธันวานี้นะครับไม่ว่ายอดขายนั้นจะเกิดจากตัวแทนคนไหนไม่ว่ายอดขายนั้นจะเกิดจากใครใครก็ตามที่เปิดบิลเป็น dealer ภายในเดือนนี้จะมีจำนวนทั้งหมด10คน หรือหลักร้อยคนหรือมากกว่านั้นจำนวนทั้งหมดนี้นะครับจะได้รับส่วนแบ่งจากเงินกองกลางก้อนนี้เท่าๆกันสมมติคิดง่ายๆเดี๋ยวเขามียอดขายคอลลาเจนกับไฟเบอรี่รวมกันไม่ต้องเยอะสัก5ล้านชิ้นก็เอา10บาทไปคูณ5นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่5ล้านผู้ผิด500,000 ชิ้นนะครับก็เป็นเงินกลมๆ5ล้านถูกไหม เงิน5ล้านนี้จะไปไหนเขาก็จะเอามาหารแบ่งครับให้กับตัวแทนเนี่ยนะครับทั้งหมดที่มีในเดือนนี้ที่เปิดร้านเป็น dealer เท่านั้นนะจะมีกี่สิบคนหรือหลักร้อยคนจะหารแบ่งส่วนแบ่งนี้เท่าๆกันซึ่งข้อดีของกำไรจากโปรโมชั่นนี้คืออะไรไม่ว่าคุณจะขายเก่ง หรือขายไม่เก่งคุณจะได้รับส่วนแบ่งก้อนนี้เท่าๆกันไม่ว่าคุณจะขายได้หรือขายไม่ได้คุณก็ได้รับส่วนแบ่งจากเงินก้อนนี้เท่าๆกันเพราะฉะนั้นมันเป็นกำไรเพิ่มหรือเงินกินเปล่าที่มอบให้กับเราเพื่อให้เราได้กลายเป็นหุ้นส่วนได้เป็นเจ้าของกับสินค้าตัวนี้และช่วยในเรื่องของการสร้างยอดขาย และนะครับช่วยในเรื่องของการผลักดันให้สินค้าคอลลาเจนนี้เติบโตไปในอนาคตเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นกำไรเพิ่มที่ปกติ dealer เดือนอื่นๆไม่ได้ครับแต่เฉพาะ dealer ในเดือนนี้เท่านั้นที่จะได้รับเพราะฉะนั้นมันคือสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับมันไปนะครับและนอกเหนือจากนี้ครับคุณยังจะได้รับนะครับโอกาสนะในเรื่องของการได้รับเงินส่วนลดพิเศษที่ต้องบอกว่าปกติเนี่ยการเปิดร้านแบบ dealer เราต้องใช้งบประมาณลงทุน 260,000 เลยแต่ในเดือนนี้ครับเดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นเป็นเงินส่วนลดพิเศษให้กับพวกเรามากถึง 52,500 บาททำให้เราใช้งบประมาณในการลงทุน dealer ที่ต่ำที่สุดที่เคยมีมากับการใช้งบประมาณในการลงทุนเพียงแค่207 140 ก็สามารถเปิดร้านมาเป็น dealer ขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะครับแล้วก็มีต้นทุนสินค้าที่ต่ำกว่าคนอื่นและได้กำไรในระยะยาวที่มากกว่าได้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับใครนะครับที่คิดว่าเราพร้อมจะเริ่มต้นก็อย่างที่ผมพูดครับคุณสามารถเลือกเปิดร้านแบบใดก็ได้แล้วแต่คุณชอบนะครับแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกเปิดร้านแบบไหนไม่สำคัญสิ่งสำคัญคืออะไรผมอยากให้คุณได้มาเรียนรู้นะครับในงานคอร์สพิเศษที่เป็นงานแคมป์ที่เรารวบรวมเหล่าบรรดากูรูระดับประเทศนะครับเยอะแยะมากมายที่จะมาสอนเรื่องของเคล็ดลับและเทคนิคการทำออนไลน์ตลอด1วันเต็มในวันอาทิตย์ที่7สิงหาคมที่ศูนย์ประชุมแจ้งวัฒนะครับใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองสำหรับใครที่อยากจะเก่งออนไลน์เร็วๆอยากจะได้ทางลัดในการทำออนไลน์แนะนำให้ไปเรียนคอร์สนี้ครับเราสามารถไปติดต่อซื้อบัตรกับทางครูพี่เลี้ยงได้บัตรตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วไปติดต่อซื้อบัตรท่านละ 1,200 บาท แล้วเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมคุณจะได้รับเคล็ดลับวิธีการในการทำออนไลน์จากศูนย์กลายมาเป็นมืออาชีพบนโลกออนไลน์ได้ภายใน1วันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ออนไลน์คือโอกาส นะครับและสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนให้เข้าใจเลยว่าออนไลน์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางเลือกนะแต่ออนไลน์คือทางรอดเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์อย่ารอให้ชีวิตพร้อมนะครับ แล้วค่อยเริ่มต้นลงมือทำแต่วันนี้จงกล้าที่จะลงมือทำในวันที่เราไม่พร้อมเพราะเขาบอกว่าโอกาสมักมาตอนที่เราไม่พร้อมเสมอถ้าวันนี้เราไปรอให้ชีวิตพร้อมก่อนเราก็คงไม่ได้คว้าโอกาสไว้หรอกหรือวันนี้เราเจอโอกาสแล้วเราไม่คว้ามันชีวิตเราก็คงไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นวันนี้ให้คุณถามใจตัวเองอีกครั้งว่าออนไลน์คือโอกาสสำหรับคุณไหม แล้วคุณคิดว่าในอนาคต10 ปีข้างหน้าออนไลน์จะเติบโตมากกว่าทุกวันนี้ไหมถ้าวันนี้ออนไลน์คือโอกาส แล้วในอนาคตออนไลน์จะโตงั้นเราก็รีบมาเริ่มต้นมาทำออนไลน์แทนที่จะไปทำด้วยตัวเองให้มันเหนื่อยยากลำบากสู้มาทำไปกับ The iCon ใช้เครื่องมือมีอาจารย์ที่คอยแนะนำแล้วเข้ามาเริ่มต้นด้วยกันโดยที่วันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับไม่ว่าคุณจะเปิดบินแบบไหนไม่สำคัญคุณสามารถสำเร็จได้เหมือนกันอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ความนะครับขยันถ้าคุณขยันเรียนรู้ขยันลงมือทำคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จจากการค้าขายออนไลน์ได้แน่นอนเพราะวันนี้อาจารย์ทุกท่านจะมีหลักสูตรสำคัญนะครับที่จะมอบให้กับทุกคนที่เรียกว่า COP Y Copy ครับเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิด มันก็ดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากออนไลน์วันนี้ครับก็เริ่มต้นเข้ามาขายของออนไลน์ด้วยกันแล้วคุณจะรู้เองว่าออนไลน์ไม่ใช่เรื่อง ยากอย่างที่คิดไว้เพราะฉะนั้นวันนี้มีงบน้อยเริ่มต้นแบบเล็กๆไปปรึกษาไปคุยกับครูพี่เลี้ยงเดี๋ยววันนี้คุณเริ่มต้นเข้ามาสิ่งแรกที่คุณต้องทำคุณจะมาเรียนรู้แล้วจะมาลงมือทำออนไลน์แบบมืออาชีพไปพร้อมๆกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอฝากสั้นๆไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะได้มาเรียนรู้มาพบเจอกันอีกแล้วกัน ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะส่งหัวใจรัวๆนะคะขอบคุณท่านอาจารย์ป๊อปอายุน้อยร้อยล้านของพวกเราในวันนี้นะคะ30ต้นๆเท่านั้นเองนะคะรูปหล่อเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะด้วย2มือของท่านนะคะเรียกได้ว่านะวันนี้นะตัว MC เองนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชื่นชมนะแล้วก็แบบ นะคะชีวิตของอาจารย์ป๊อปนะมาไกลมากๆเลยทีเดียวนะวันนี้นะคะให้พวกเราส่งหัวใจรัวๆนะคะยินดีกับความสำเร็จของท่านอาจารย์ป๊อปค่ะนะคะที่เป็นต้นแบบนะคะเป็นนะคะต้นแบบในการพลิกชีวิตนะคะสร้างตำนานชีวิตของตัวท่านเองนะคะให้เป็นแรงบันดาลใจของผู้คนนะให้ลุกขึ้นมาสร้างรับผิดชอบชีวิตของพวกเราจริงไม่จริงนะคะและถ้าวันนี้นะคะคนอย่างท่านอาจารย์ป๊อปทำได้นะคะไม่มีเหตุผลอะไรค่ะที่คนแบบเราจะทำไม่ได้เพราะอาจารย์ป๊อปก็เป็นคนเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นคนนะคะเป็นคนเหมือนเรานะคะถ้าคนหนึ่งคนทำได้นะคะไม่มีเหตุผลอะไรนะที่คนนะคะเหมือนกันจะทำไม่ได้ ดังนั้นนะคะพิมพ์มาได้ไหมคะพิมพ์ฉันทำได้มาค่ะพิมพ์ชื่อเล่นนะ นะคะ นะคะอย่างสมมติคุณไก่ทำได้แบบนี้เลยนะฉันทำได้นะคะอ้อยทำได้สุดยอดไปเลยค่ะนะคะสุดยอดไปเลยค่ะนะคะแมวทำได้ค่ะนะคะเราตอกย้ำลงไปในจิตของเรานะคะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำได้ค่ะนะคะและช่วยทำด้วยนะจงเลือกเครื่องมือที่ใช่นะและวันนี้นะเป็นวันหนึ่งค่ะนะคะที่เราจะนะคะ แบ่งปันนะคะเครื่องมือนะคะไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องมือที่ดีธรรมดานะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดค่ะนะคะที่จะนะคะมาบอกกับพวกเราทุกคนนะคะว่าวันนี้ออนไลน์นะคะไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปนะคะแต่เป็นออนไลน์เป็นทางรอดและเป็นทางรวยค่ะ วันนี้นะคะเราได้ข้อมูลนะครบนะคะ ทุกด้านเลยทีเดียวนะคะครบทุกเรื่องแล้วจริงๆนะคะครบทุกปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นนะคะการตลาดนะคะหรือการเลือกสินค้านะคะรวมไปถึงนะคะการส่งเสริมนะการตลาดที่มีนะคะ250 ล้านนะคะต่อเดือนจุกๆนะรวมไปถึงการตลาดนะโปรโมชั่นในวันนี้นะคะที่นะคะเราจะได้รับส่วนแบ่งนะ10 บาทต่อกล่องนะคะ ตลอดยาวนานจนไปถึงสิ้นปีนะเรียกได้ว่า6เดือนนี้นะคะต่อให้คุณกำลังเรียนรู้อยู่นะคะอาจจะยังไม่เป็นออนไลน์อาจจะยังไม่เก่งออนไลน์แต่คุณได้รับผลประโยชน์อันนี้นะคะได้ผลกำไรนะคะเป็นกำไรเพิ่มเติมดีไม่ดีคะ ดังนั้นนะวันนี้นะก็อยากที่จะฝากนะคะให้กับพวกเราทุกคนนะครูเป็นคนหนึ่งค่ะนะคะที่นะคะชีวิตเนี่ยนะคะต้องการความสำเร็จค่ะแล้วก็นะคะมีโอกาสได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในวันที่ชีวิตได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะจึงเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์นะคะและได้มีโอกาสรู้จักกับบริษัท The Icon Group นะบอกเลยนะคะนี่คือธุรกิจระดับหมื่นล้านนะคะทุกคนค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ธุรกิจ SME นะคะธุรกิจ SME นะคะเรายังไปสมัครงานเรายังต้องรอการคัดเลือกสอบสัมภาษณ์นะคะแต่วันนี้ค่ะบริษัทนี้นะคะเขาเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะที่เป็นคนเหมือนกันนะมีหัวใจที่ธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดาในการลงมือทำนะสามารถที่จะมาสร้างผลลัพธ์สร้างรายได้ได้ดั่งใจปรารถนานะถ้าวันนี้แล้วนะคะทุกคนฟังนะคะคนสำเร็จที่มีผลลัพธ์จริงบนโลกออนไลน์นะแล้วรู้สึกว่านะคะนี่คือ ทางเลือกนะในชีวิตของเรานะที่เราจะเอาไปเปลี่ยนนะเป็นการสร้างผลลัพธ์ในชีวิตนะคะก็อยากให้พวกเรานะคะ อย่าละทิ้งโอกาสนะคะเขาบอกโอกาสก็เหมือนกับไอติมนะคะไม่กินก็ละลายนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในชีวิตเรานะคะมีโอกาสผ่านเข้ามามากมายในชีวิตจริงไม่จริง แต่เรานะก็อาจที่จะละทิ้งโอกาสนั้นไปนะและนี่ค่ะโอกาสตรงนี้อยู่ตรงหน้าของทุกๆท่านแล้วนะคะจงเลือกจงตัดสินใจและเข้ามาเรียนรู้นะคะไม่ได้เรียนรู้แบบธรรมดานะคะเรียนรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะดังนั้นวันนี้นะคะใครก็ตามนะคะที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะรู้สึกแบบนะคะชอบนะคะแล้วก็รู้สึกตัดสินใจแล้วนะคะที่จะเลือก The Icon ไหนพิมพ์ The Icon มาให้ดูหน้าห้องให้ MC ชื่นใจหน่อยค่ะนะคะ น้ำทำได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าเราจะตัดสินใจเลือก The Icon หรือไม่ก็ตามนะคะเราจะไปนะคะที่หมื่นล้านอย่างแน่นอนการตลาดยังคงดำเนินไปนะทิศทางความสำเร็จมีอย่างชัดเจนนะคะท่านอาจารย์พอนะคะเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะในการทำให้ธุรกิจเจริญเติบโตนะคะอย่างรวดเร็วนะเราใช้เวลาเพียงแค่3ปีนะคะตอนนี้นะคะเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะ ป้ายถัดไปคือหมื่นล้านนะคะใครจะไปกับเราบ้างนะคะใครจะไปกับเราบ้างสุดยอดเลยนะคะหลายคนพิมพ์มา The Icon นะคะ The Icon นะคะสุดยอดไปเลยนะคะสุดยอดไปเลยนะคะ หลายคนพิมพ์ The Icon นะคะชื่นใจมากๆเลยนะคะอาจารย์ทุกคนนะก็ ตัวครูเองก็ขอเป็นตัวแทนนะคะของอาจารย์ในทุกคอร์สเรียนนะคะกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะสำหรับนะคะนักเรียนนะที่จะเอาความรู้นะไปนำไปใช้นะใครก็ตามที่เลือก The iCon นะคะยินดีด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาจับมือกันนะไปสู่หมื่นล้านด้วยกันส่วนใครนะคะที่มีทิศทางของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะครูเองก็ขอเป็นตัวแทนของครูอาจารย์ทุกคนนะคะในการที่จะอำนวยอวยพรนะคะให้กับพวกเราทุกคนนะคะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ค่ะจับกำไรหลักแสนจับกำไรหลักล้านทุกคนเลยนะคะส่วนวันนี้ใครที่เลือก The iCon นะเราจะไม่ปล่อยมือกันค่ะเราจะไปที่หมื่นล้านด้วยกันนะคะสุดยอดเลยนะคะสุดยอดคุณนะคุณนะคุณจักริดนะสุดยอดเลยนะคะโอ้โหหลายคนเลยนะคะพิมพ์ The iCon มาอ่านไม่ทันเลยนะคะ นะคะคุณถาค่ะนะคะคุณเอ็มนะคะคุณ นะคุณนิชากรค่ะสุดยอดเลยนะคะคุณนาค่ะคุณกลอยนะคะคุณนะคะคุณนินะคะนะคะคุณตุ้มคุณดี้นะคะโอ้อ่านไม่ทันเลยจริงๆนะคุณงามคุณปุ๊นะคะก็ขออวยพรนะคะให้กับทุกคนนะประสบความสำเร็จนะคะบนโลกออนไลน์นะคะและก็นะคะบนนะคะเครื่องมือที่ชื่อว่า The Icon Group ค่ะเจอกันและขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ฉันจะจับมือเธอ
ก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่ฝั่งฝัน ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่งนี้เธอนั้นจะต้องเจอเรื่องที่ยากแค่ไหน ฉันขอสัญญาจะไม่ปล่อยมือ
และเราจะไม่ปล่อยมือกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะกดลิฟต์ออกจากห้องได้เลยนะคะ
เกินไป